สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
สุดเศร้า แหม่ม ปานามา แจ้งข่าวร้าย สูญเสียลูกชาย นอนหลับไม่ตื่น ท่ามกลางความโศกเศร้าของครอบครัวและแฟนๆ เมื่อแหม่ม ปานามา นักร้องรุ่นใหญ่ ได้ออกมาแจ้งข่าวร้ายผ่านทางเพจคนลูกทุ่ง ที่ได้สูญเสียลูกชายน้องฟักทอง โดยเผยว่าแหม่มและครอบครัวได้ไปใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศเยอรมนี และเดินสายร้องเพลงทุกเทศกาลในต่างประเทศ โดยน้องฟักทองได้เสียชีวิตขณะนอนหลับและไม่ตื่น ซึ่งคาดว่าเกิดจากหัวใจล้มเหลวกะทันหันที่ประเทศเยอรมนี สร้างความตกใจให้กับแฟนๆและครอบครัวไม่น้อย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ